สวัสดีครับผมเนสเพชรยนต์นะครับ วันนี้นะครับก็เป็นช่วงบ่ายวันเสาร์ นะครับโซนกลางก็เป็นรถล้อปล่อยนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับเพราะว่าเราจอดรถเต็มหมดแล้วนะครับ อันนี้เขาเรียกโซน C นะทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ เราจัดการนำรถมาจอดนะครับ พร้อมให้ลูกค้าดูนะครับ เต็มหมดทุกช่องนะครับสำหรับฝั่งนี้ต้องบอกเลยว่ารถมีให้เลือกมากมายเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ มันจะมีทั้งกระบะ ตอนเดียวแคปตัวเตี้ยตัวสูง 4 ประตู ตัวเตี้ยตัวสูงแล้วก็รถครอบครัว นะครับตอนนี้รถเพชรยนต์เข้ามาเยอะมากนะครับนะมีลูกค้า walk in บางส่วนนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับสุดสัปดาห์ นะครับหากใครสนใจหรือกำลังมองหารถอยู่นะครับ ติดต่อเนสเพชรยนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวให้ดูนี่ด้านหน้าเดี๋ยวให้ดูด้านหลัง นะครับผมบอกเลยว่าทุกคันจัดเต็ม นะครับเรื่องคุณภาพนะครับ นี่รถสวยๆนะฝั่งนี้ก็มีรถสวยเต็มเลย นะครับ มีเยอะมากนะครับไทตรงไททันเรามีหมด นะครับใครหารุ่นไหนติดต่อผมเนสเพชรยนต์ครับ 0626407776 นะครับ ฝั่งนี้ก็เยอะนะ มีรถตู้ด้วยนะ ต้องบอกว่าขายทุกรถจริงๆนะครับ วีโก้มีประมาณ 7-8 คันนะ D-Max มีเป็น 10นะกระบะรวมๆแล้วน่าจะเกินครึ่งน่าจะมีสัก 200 คันนะครับรถกระบะ นะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหารถ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ ลองโทรเข้ามาหาผมก่อนนะครับ 0626407776 นะครับผมบอกเลยว่ารถมีจำนวนมากนะครับ ไม่มีจำนวนจำกัดแน่นอน นะครับรถทุกคันนะครับ การันตีนะครับ บริษัทเพชรยนต์เปิดมานานกว่า 20 ปี นะครับผมเดี๋ยวให้ชมกันเพลินๆนะครับ วันหยุดนะอันนี้เป็น Revo 4 ประตูนะครับ ตัวสีขาวคันนี้นะครับ เป็นตัว e พัท นะครับ น่าจะเป็นปี 18 เป็น e พัทเป็นหน้าหล่อไฟโปรเจคเตอร์นะครับ คันนี้ทะเบียน 1568 นะครับ ถ้าใครสนใจก็แคป ตัวหน้าจอที่มีรูปนะครับ ส่งมาให้ผมนะครับ โทรมาหาผมก่อนนะ 0626407776 นะครับ คันนี้ก็ราคาอยู่ที่ 669,000 บาทนะ 669,000 บาทนะครับ คันนี้ นะครับ เป็นตัวสูง นะครับ คันนี้เป็นตัวแคป เหมือนกัน คันนี้เป็นตัวแคปนะครับ เป็นตัวสูงแต่เป็นตัวแคปหน้าหล่อแล้วนะครับ กระจังหน้า เป็นโลโก้แดง นะครับ ต้องบอกเลยว่าทะเบียนก็สวยนะ 4487 นะครับ คันนี้ก็เป็นตัว e พัทเช่นกันนะ 2.4 e พัทนะครับ 549,000 บาท นะครับ 549,000 บาทนะครับ คันนี้ นะ ด้านหลังมีนะครับ ด้านหลังก็มี นะ มีสีเทานะครับ มีทั้ง D-Max แล้วก็ Revo เลย นะ คันนี้เป็น 2.4 e พัทเช่นกันนะครับ ปี 2019 นะ คันนี้ได้รถปีใหม่ปี 19 นะครับ ราคา 579,000 บาท 579 นะครับ คันนี้ นะ ถัดมาเป็น Highlander Cab ของ D-Max นะครับ Highlander Cab ของ D-Max ตัวนี้เป็น 1.9L นะครับ ราคา 555,000 บาทนะครับ ราคา 555 เลยคันนี้ นะครับ รถไฟหน้าอย่างนี้นะ กระจังหน้าเงาๆแบบนี้นะ ใครสนใจนะครับ ราคา 555 นะครับ คันนี้ นะ ผมบอกเลยว่ามีแต่รถสวยๆทั้งนั้นนะครับ ถ้าใครไม่เคยเข้ามานะครับ โทรเข้ามาก่อนเดี๋ยวผมปักหมุดส่ง location ให้ นี่ 4 ประตูนะครับ เป็น 4 ประตูหน้าหล่ออีกแล้วเช่นกันนะครับ ไฟโปรเจคเตอร์เห็นไหมกระจังหน้าหล่อหน้าโลโก้ นะครับ มี roll bar ด้านหลังให้นะครับ เป็นสแตนเลส นะคันนี้ก็เป็นตัว E พัท นะรถที่นี่ E พัทเยอะนะครับ ไมล์120,000คันนี้ไมล์120,000ปี 18 เป็นตัว E พัทนะปี 18 ตัว E พัทราคา 619,000 บาทนะครับ ได้ 4 ประตู นะครับ นะมีแต่รถสวยๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ วันนี้นะวีโก้แชมป์คันนี้ก็ 400,000 กว่าบาทเองนะครับวีโก้แชมป์คันนี้ 400,000 กว่าบาท นะครับใครสนใจคันไหนก็ยกหูโทรเข้ามานะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับ นี่ 4 wheel ก็มีนะ แคป 4 wheel ก็มีนะครับคันนี้นะสีขาวนะครับแคป 4 wheel นะครับ มีแต่รถเดิมๆ สวยๆ นะครับ ใครอยากได้รถนะครับ คัดเกรดคุณภาพจัดเต็มก็ติดต่อเข้ามานะครับ อยู่ต่างจังหวัดออกรถได้ไหมนะครับ ผมบอกเลยว่าออกรถได้นะครับ เพราะว่าที่บริษัทเรานะครับ ประสานงาน จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศเลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ระหว่างจัดไฟแนนซ์ นะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่นะครับ จะไม่เข้าใจคำว่าฟรีดาวน์นะคำว่าฟรีดาวน์ก็คือ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับ ลูกค้าใช้เงินเพียงจองรถนะครับ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับ ไว้จัดไฟแนนซ์ นะครับ แล้วเราสามารถรวมยอดประกัน รวมยอดเงินกู้ รวมยอดประกันชีวิตเข้าไปในยอดจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับทำให้ลูกค้าไม่ต้องควักเงินนะครับ เราสามารถออกรถแบบไม่ต้องใช้เงินได้เลย นะครับ รถสวยจริงๆนะครับ รถสวยจริงๆนะ รถเยอะมากด้วย นะครับ4ประตู Prerunner เช่นกันนะคันนี้ นะครับราคา 615 นะครับ เป็น 2.4e ราคา 615,000 บาท นะครับ หรือจะเป็นรถครอบครัวนะ รถครอบครัวขนาดใหญ่นะ PPV นะครับ ของ All New คันนี้เป็น Toyota เอ้ย Fortuner นะครับ เอ้ย Fortuner โฉมแชมป์นะ เป็นเครื่อง 2.5 ตัว G นะ ราคาจะเบามากตัวนี้ นะครับ ราคา 610,000 บาทถ้วนนะครับ 610,000 บาทถ้วนนะครับ เป็น 2.5G ปี 13 นะครับ คันถัดมาคันนี้นะครับ เป็น 2.4V นะครับ ปี 19 เลยนะครับ Fortuner สีดำหล่อๆ คันนี้นะครับ เป็น 2.4 นะครับ ตัว V ขับเคลื่อน 2 ล้อ นะครับ ราคาคันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าจับต้องได้นะครับ จับต้องได้ นะครับ คันนี้ราคาเพียง 1,50,000 บาทนะครับ รถเลขไมล์แสนต้นๆนะครับ ไมล์130,000ราคา 1,50,000 บาทนะครับ กับ All New Fortuner รถได้ปีนะ ผมบอกเลยคันนี้ปี 2019 นะครับ รถใหม่ๆนะ ปี 19 ดียังไงนะ มันมีไฟใต้นี้นะครับเบาะไฟฟ้าคู่ดิสเบรก4ล้อ นะครับและโทนสีก็สวยงามนะพวงมาลัย multifunction เต็มระบบมีระบบเกียร์ Paddle Shift นะครับ นี่เลยนะครับ เลขไมล์130,000รถปี 19 นะครับ ราคา 1,50,000 บาท นะครับ ป้ายแดงก็1.3 ล้าน 1.4 ล้านนะครับ แล้วก็มีรถหน่วยงานออมสินที่ผมบอกว่าเข้ามาล็อตนี้หลายคัน นะครับ เป็นปี 2018 นะครับ เป็นตัวที่ดิส4ล้อเบาะไฟฟ้าคู่นะครับ เลขไมล์เริ่มต้นอยู่ที่ 140,000 ไปจนถึง 190,000 นะครับ ราคากับเลขไมล์นะจะลดหลั่นต่างกันไปนะครับ แต่ตอนนี้ที่ไมล์น้อยสุดคือไมล์140,000 140,000ถ้วนเลยนะครับ ราคา 959 นะครับ และราคา drop ที่สุดนะครับ 899,000 บาทนะครับ คันนั้นเลขไมล์190,000นะผมบอกเลยว่าสวยทุกคันนะครับ เด็ดทุกคันแน่นอนนะครับ เป็นสีเทานะครับ สีบรอนซ์สีเทา ดูแลง่ายนะครับสำหรับคนไม่ชอบล้างรถ ก็ลองติดต่อเข้ามาหาผมนะครับ 062-640-7776 นะครับ มีทั้งFortuner นะครับ แล้วก็ m ิ X นะครับ 3.0 Auto 4 Wheel คันนี้นะครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อรถมีส่งนะครับ หรือจะเป็น Pajero ปี 20.21 นะครับ 2.4 GT Premium นะครับ คันนี้นะก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สวยงามไม่แพ้กันนะครับนะสีบรอนซ์สีเทาตรงนี้เป็นปี 18 หมดเลยนะครับ คันนี้ทะเบียน 7664 นะครับนะนี่รถเยอะมากนะครับ Legender ก็มีนะอยู่ด้านหลังนะครับ ใครหารุ่นไหนนะ ติดต่อเข้ามานะครับ ที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับ Legender มี 2 คันนะครับ ตัวนี้ 2.4 นะครับ ราคา 1,499,000 บาท ตัวนี้ 2.8 นะครับ 1,599,000 บาท ต่างกัน 100,000 บาทนะครับ กับขนาดเครื่องยนต์ 2.4 ร้อย2.4 พันนะครับ กับ 2.8 นะครับ แล้วก็มีแค่เสริมมาตัว Adaptive Cruise Control นะครับ ที่เหลือเหมือนกันหมดนะครับ 2.4 Sigma 4 นะครับ Kick Sensor นะครับ รถตู้มีนะครับ รถตู้มีเยอะมากนะ แต่ต้องบอกว่ารถตู้ล็อตนี้ที่เข้ามานะ จะเป็นรถตู้ของหน่วยงานตำรวจหมดเลยนะครับ ซึ่งจะเป็นเบาะผ้านะ ลูกค้าก็บางท่านก็ชอบ บางท่านก็ไม่ชอบอยากได้เบาะวี ผมบอกเลยว่าเบาะวีมีนะ แต่มีน้อยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ขายออกไปหมดแล้วนะครับ ตัวที่เป็นเบาะวีนะครับนะรถสวยๆทุกคันเลยนะครับ ใครสนใจคันไหนก็ลองโทรเข้ามานะครับ ที่เบอร์ 062-640-7776 ครับ